สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้โล่งเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานของเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับพบกับก๊อฟที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับก๊อฟจะมารีวิวรถหล่อๆให้ชมกันนะครับวันนี้เป็น Cab XL Plus นะครับเป็นตัว Open Cab เนาะนะครับเราใช้คำว่ายังไงเราต่อไปนี้เราเรียกคำว่า Cab เลยได้ไหมนะครับเพราะว่าฟอร์ดเรานะครับ cab เปิดได้ทุกรุ่นแหละนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะได้เข้าใจง่ายกันนิดนึงนะครับของเราก็ cab กับ4ประตูไปเลยเนาะนะฮะ ก็ XL Plus นะครับจะเป็น cab เกียร์ธรรมดาตัวเดียวที่เราทำตลาดต่อไปแล้วนะครับในปี 67 นะครับหรือ 2024 เป็นต้นไปนะครับ4ประตูจะไม่มีแล้วนะครับ4ประตูจะไม่มีแล้วเนาะ4ประตูจะไปสตาร์ทที่ XLS นะครับที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ลองเช็คกันมาก่อนนะครับถ้ารถมันยังมีอยู่ในสต็อกนะครับเผื่อจะมีบางรุ่นบางสีนะครับแต่ต่อจากนี้ไปมันก็คือไม่ได้ผลิตแล้วนะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับเป็น Ford Ranger Open Cab XL Plus นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น Single Turbo เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมกัน นะครับวันนี้เปิดไฟด้วยนะครับนี่ครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็น กระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับมาแล้วพาไปชมนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับต้องกราบขออภัยเจ้าของรถด้วยเนาะนะครับวันนี้รถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับแต่เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันก่อนนะครับก็ คันนี้นะครับกระจังหน้าใช้กระจังเดิม นะครับใช้กระจังเดิมนะครับแต่คันนี้ทำไฟนะครับทำไฟมาดูนะครับไฟเดิมเนี่ยเป็น multi-reflector นะครับก็เป็น เดี๋ยวหาก่อนมีตัวอย่างไหม พยายามหันซ้ายหันขวา <laughs> ไม่มีตัวอย่างเนาะนะครับเอาพูดง่ายๆเดิมเนี่ยไม่มีโปรเจคเตอร์ลูกนี้นะครับจะเป็นโคมแบบอย่างนี้นะครับเป็นโคมหลอดไส้ทั้งหมดนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเอาไปทำนะครับก็ให้มีไฟวิ่งกลางวันนะครับเป็นไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แล้วก็ทำเป็นสเต็ปไฟวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยน ตัวไฟหรี่เป็น LED เดิมจะเป็นสีเหลืองนะครับจะเป็นฮาโลเจนหมดเลยนะแต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็น LED แล้วก็ใส่โปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับโปรเจคเตอร์ก็นี่เลยนะฮะ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ก็คือทำไฟหน้าแบบเต็มระบบแบบนี้เลยนะครับ เดิมรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับคันนี้ก็เพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับเป็นฮาโลเจนสีเหลืองนะครับแบบนี้นะครับจะได้เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เนาะเผื่อฝนตกหรือหมอกลงนะครับก็ตัวนี้ก็จะช่วยได้ รถรุ่นนี้กันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ นี่ คิ้วล้อนะครับ มาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับมันก็จะดูตัดนะครับกับตัวสีรถนะครับที่เป็นสีเงาทั้งหลายนะครับมันเหมือนรถที่แบบ แต่งมาแล้วเลยนะครับได้เรื่องของ ความหล่อเนาะเนี่ยเผื่อบางคนชอบใช้ แบบล้อเดิมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับสมัยก่อนตอนเราจะทำเนี่ยรถมันเป็นสีเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมเราก็ต้องหาคิ้วล้อมาติดใช่ไหมครับมันก็โป่งออกมานะฮะแต่ถ้าเกิดทำมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนะครับมันก็จะแบบ พอดีเลยนะครับทำมาเป็นแบบนี้ก็คือพอดีเลยเนาะ อันนี้ล้อเดิมจากโรงงานนะครับล้อเดิมจากโรงงานนะครับก็เป็นระบบด้านหน้าเป็นระบบเบรกเป็นดิสนะครับด้านหลังเป็นดัมนะฮะก็ล้อขนาด16นะครับ ก็ย้ำก่อนนะครับฟอร์ดเราอะนะฮะแม็ก16 17เนี่ยยางเนี่ยนะครับเป็น Bridgestone นะครับยางเป็น Bridgestone เนาะแต่ถ้าเกิด18 20 22ยางเป็นกู๊ดเยียร์ นะครับยางเป็นกู๊ดเยียร์จะต่างกันนะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้ ให้พี่ไม่เหมือนกันไปเปลี่ยนกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ แก้มนะครับเป็นครีบระบายความร้อน เนาะแล้วก็ตัวกระจกเป็นสีดำด้านตัวครอบนะครับมีไฟเลี้ยว นะครับคันนี้ติดฟิล์มแล้วฟิล์มเลือกความเข้มได้นะครับ มือเปิดนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับนี่ เดี๋ยวผมเดินแอบให้ก่อนบันไดเป็นบันไดดำ นะครับแล้วก็คันนี้ใส่ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander นะครับนี่ตัวนี้ก็จะต่อเรื่องของตัวตะแกรงขนสัมภาระด้านบนได้นะครับ XL Plus มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาให้อยู่แล้วนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาให้อยู่แล้วแน่นอนครับทำไฟหน้าแล้วไฟท้ายก็ต้องทำเนาะนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนไฟท้ายนะครับเปลี่ยนเป็นไฟแต่ง นะครับเป็นแบบ Full LED แบบนี้นะครับเป็นตัวไฟแต่งนะครับก็นี่เหมือนออกตัวขับ4เลย นะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3นะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3แล้วนี่กันชนนะครับก็ตัวชายกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ของเราแคปก็เป็นแคปเปิดได้นะครับก็เปิดประตูเปิดแคปได้ กับย้ำนะครับ รถเราไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติทุกรุ่นพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะฮะตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ใช้ Ford Pass ได้ดูตำแหน่งรถนัดเข้าศูนย์ทำทุกอย่างได้นะครับปลดล็อกรถล็อกรถได้นะครับแต่เกียร์ธรรมดาจะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนนะครับก็เผื่อท่านใดนะครับชอบแนวการตกแต่งนะครับแบบเรียบๆนะครับแต่ แต่งนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่ชุดแต่งหรือต้องการเดิมๆเลยก็ได้นะฮะยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ